แค่ทำสองอย่างนี้คุณก็แซงหน้าคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะคะ ในโลกของธุรกิจในโลกของออนไลน์ มันแข่งกันที่ความเร็ว แล้วครูเชื่อเลยว่าไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำออนไลน์ ทีนี้คนที่เพิ่งเริ่มต้นแปลว่าอะไร คุณมาทีหลังคนอื่นเขา ถ้าหากว่าคุณมาทีหลังคนอื่นเขา คุณต้องมองหาทางลัดละ มีหนึ่งคำถามที่คนถามครูนี่เยอะมากแล้วอยากจะเรียนรู้จากครูนี่คือครูนี่มาทีหลังยังไงให้ดังกว่าคนที่เขามาก่อนหน้านี้ นั่นคือเทคนิคที่ครูจะบอกคุณในคลิปนี้แหละ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้น บางคนบอกว่าเขาทำออนไลน์กันมาตั้งนานแล้ว สร้างตัวตนมามีผู้ติดตามเป็นหลักหมื่นหลักแสน บางคนมีผู้ติดตามกันเป็นล้านแล้ว แต่ฉันเพิ่งจะเริ่มต้นวันนี้ ฉันจะทันเขาหรอ โอเคครูให้หลักคิดอย่างนี้นะ คุณลองคิดตามครูยังไม่ต้องเชื่อนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อ ลองคิดค่อยๆคิดตามครูนี่ แล้ววิเคราะห์ดูว่าครูนี่พูดถูกไม่ถูกสิ่งที่คุณคิดเนี่ยคุณบอกว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนเข้ามาทำออนไลน์เต็มวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ แล้วตัวคุณเข้ามามันจะทันไหม คุณเห็นคนบางคนเข้ามาแล้วก็อยู่แล้วไม่รอดนะคะ ก็ร่วงหายตายจากกันไปหมด ที่คุณเห็นแบบนี้คุณได้คิดให้มันลึกเข้าไปกว่านี้ไหม บรรทัดฐานนี้ใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนบอกว่ามาทีหลังแล้วจะดังไม่ได้ ใครเป็นคนบอกว่ามาทีหลังแล้วจะรุ่งได้ยาก ใครเป็นคนบอกว่ามาทีหลัง คนจับจองน่านน้ำกันไปหมดแล้ว บรรทัดฐานนี้ใครเป็นคนสร้าง ถ้าคุณคิดให้ดีๆ โลกนี้มันไม่มีอะไรที่มันเป็นบรรทัดฐานทั้งนั้นอ่ะ บรรทัดฐานก็เกิดจากการที่คนสร้างเองทั้งนั้น ดังนั้นคุณจะใช้ชีวิตตามบรรทัดฐานที่คนอื่นสร้างมา คุณจะใช้ชีวิตตามหลักฐานที่คนอื่นสร้างมา หรือคุณจะสร้างบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่ ให้ตัวคุณเอง เหมือนอย่างตอนที่ครูนี่เริ่มทำออนไลน์เนี่ย ครูนี่ก็เริ่มมาแค่ปีกว่าๆเองนะ เริ่มมาในวันที่คนอื่นเขาทำเงินกันได้เป็นหลักสิบล้าน ร้อยล้านนะคะ มีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านกันเรียบร้อยไปหมดแล้ว แต่วันนั้นเนี่ยครูไม่สนใจว่าครูจะมาทีหลังเขา ครูไม่สนใจว่าครูจะมาเริ่มต้นทีหลังคนอื่น ครูไม่สนใจว่าเงินมันจะไปเข้ากระเป๋าใครแล้วบ้าง ครูสร้างบรรทัดฐานของครูขึ้นมาใหม่ สิ่งนั้นที่ครูพูดตลอดก็คือ แม้ว่าฉันมาทีหลัง แต่ฉันจะดังกว่า นี่คือบรรทัดฐานใหม่ที่ครูสร้างให้กับตัวครูเอง แล้วตอนระหว่างเวลาที่ครูสร้างตัวเนี่ย ครูก็ยึดถือบรรทัดฐานนี้ หนึ่ง เวลาคุณฟังคำนี้ แล้วคุณรู้สึกคุณมีพลังปะ แม้ว่าฉันมาทีหลัง แต่ฉันจะดังกว่า ฟังแล้วมันมีพลัง อะไรที่คุณฟังแล้วมันมีพลัง มันจะให้แรงบันดาลใจกับคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อหลักฐานเก่าๆที่ใครสร้างไว้ อย่าไปเชื่อบรรทัดฐานที่ใครได้ตั้งไว้ อีกตัวอย่างหนึ่งก็เช่น อายุห้าสิบละ แก่ละ เกษียณละ จะทำออนไลน์ได้หรอ ใครเป็นคนบอกว่าทำไม่ได้ หลักฐานไหนไม่จำเป็นต้องเชื่อ ไอ้คนที่ทำไม่ได้เขาอาจจะไม่เก่งเท่าคุณก็ได้ คุณรู้ได้ไงอ่ะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเป็นหน้าที่ของคุณ อย่าไปเชื่อบรรทัดฐานไหนที่ใครได้สร้างขึ้นมา แต่จงสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับตัวคุณเอง แล้วเป็นหลักฐานให้กับคนอื่นที่เขากำลังจะเจริญรอยตามคุณนะคะ ต่อมาข้อที่สอง คนที่เขาจะแซงหน้าคน เก้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยเวลาที่เขาเริ่มทำอะไรเนี่ยเขาเริ่มทำจากเรื่องที่มันง่ายๆก่อนจนทำให้มันเป็นนิสัยเริ่มทำจากเรื่องง่ายๆก่อนคืออะไรบางครั้งเนี่ยเวลาคุณอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมเช่นคุณอยากจะเข้ามาอยู่ในออนไลน์นะคะหรือแม้แต่กระทั่งคุณอยากจะลดน้ำหนักถ้าคุณไปเริ่มจากเรื่องที่มันยากเลยโดยที่คุณยังเป็นมือใหม่อยู่อ่ะคุณเพิ่งเริ่มต้นอ่ะแล้วคุณไปตั้งเกณฑ์ให้ตัวเองที่มันยากมากๆเนี่ยพอคุณทำไม่ได้คุณจะรู้สึกว่าล้มเหลวไหมคะคนที่ประสบความสำเร็จนะแทบทุกคนที่ครูได้ฟังเขามาเนี่ยทุกคนจะพูดหลักการนี้เหมือนกันหมดเลยให้เริ่มจากสิ่งที่เล็กๆก่อนความสำเร็จที่เราจะได้ในแต่ละวันเนี่ยการเก็บเกี่ยวความสำเร็จเล็กๆเล็กๆเล็กๆในแต่ละวันอ่ะมันสำคัญมากกว่าความสำเร็จใหญ่ๆอันเดียวเพราะอะไรรู้ไหมเวลาที่คุณเริ่มสะสมความสำเร็จเล็กๆเล็กๆเล็กๆทุกวันนะคะมันผสมกันนะแล้วมันไปก่อเกิดให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวันที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณไม่นับมันเลยคุณไปรู้สึกแต่ว่าทำไมฉันยังไม่ถึงเป้าหมายใหญ่ที่ฉันต้องการสักทีมันไม่มีทางเลยที่เป้าหมายใหญ่หรือว่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่คุณอยากจะได้มันจะเกิดขึ้นเพราะระหว่างทางคุณจะรู้สึกว่าคุณขาดแคลนตลอดเวลาคุณจะรู้สึกว่าทำไมฉันไม่เก่งเลยทำไมฉันยังสู้คนนั้นไม่ได้ทำไมฉันยังทำเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้แต่แค่คุณมองข้ามสิ่งที่คุณทำได้คุณละเลยการนับความสำเร็จก้าวเล็กๆของคุณนะคะดังนั้นเนี่ยจงเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆสำเร็จจากสิ่งเล็กๆนะคะเสพความรู้สึกแห่งการสำเร็จนั้นด้วยการเริ่มทำสิ่งง่ายๆก่อนยกตัวอย่างเช่นคุณจะมาทำออนไลน์ใช่ไหมง่ายๆคืออะไรง่ายๆคืออ้าวเปิดเพจหรือยังขั้นแรกเปิดเพจก่อนอ่ะฉันเปิดเพจแล้วนะนับเลยนี่คือหนึ่งความสำเร็จไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหนก็นับอ่ะโอเค เริ่มต้นทำออนไลน์ต้องถ่ายคลิปนะคะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปทำให้มันง่ายที่สุดยังไม่ต้องไปเปรียบเทียบโอ้โหดูโคนี่สิถ่ายคลิปมีกล้องถ่ายสวยงามฉากก็สวยอลังการเชียร์บ้านเราไม่มีอย่างนี้ทำอย่างครูนี่ไม่ได้หรอกอ่ะล้มเหลวแล้วตั้งแต่ยังไม่เริ่มใช่ไหมคะ ดังนั้นทำในสิ่งที่คุณทำได้นะคะเริ่มจากเรื่องที่ง่ายๆก่อนตอนที่ครูนี่เริ่มต้นครูนี่ก็ไม่มีหรอกกล้องถ่ายออกมาแล้วสวยๆแบบนี้นะคะ background บ้านที่ดูสวยขนาดนี้ครูนี่ไม่มีหรอกครูนี่ก็ทำในห้องเล็กๆของครูนี่เนี่ยแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มาถึงวันนี้นะคะดังนั้นเนี่ยจงเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้เริ่มจากเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อน ถ้าใครยังไม่มีทุนที่จะมามีกล้องใหญ่ๆแบบนี้คุณก็เริ่มต้นจากง่ายๆใช้มือถือที่คุณมีอยู่แล้วนะคะหามุมหาแสงใช้แสงธรรมชาติก็ได้ถ่ายออกมาถ่ายตอนกลางวันนะคะแล้วใช้แสงธรรมชาติจะทำให้หน้าคุณดูนวลแล้วก็สวยมากครูนี่ก็เริ่มต้นมาแบบนี้แหละนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่ครูให้ไว้โอเคนะคะใครที่มาทีหลังก็อย่าไปคิดว่าเราจะแซงหน้าคนที่เขาสำเร็จแล้วไม่ได้และในยุคนี้เนี่ยยิ่งมันเป็นออนไลน์ความเร็วนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนอกจากความเร็วแล้วเนี่ยคนที่มันจะไปได้เร็วมันต้องมีกำลังใจที่ดีด้วยนะคะแล้วก็รู้เทคนิคที่จะถีบตัวเองให้แซงหน้าคนอื่นๆได้เร็วนะคะก็ถ้าใครสนใจ เนื้อหานะคะแล้วก็ความรู้แนวนี้เนี่ยในเพจของครูนี่จะเป็นเพจที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะถีบตัวเองพัฒนาตัวเองเหมาะคนที่ต้องการจะเริ่มต้นธุรกิจเหมาะกับคนที่ไม่อยากเป็นคนธรรมดาเพจนี้รวบรวมข้อมูลของคนที่อยากจะเป็นคนเหนือคนนะคะรวบรวมข้อมูลสำหรับคนที่อยากจะสำเร็จสูงในชีวิตนะคะถ้าคุณหิวกระหายข้อมูลแนวนี้ก็กดติดตามเพจของครูนี่ไว้นะคะแล้วก็ติดตามช่องทางอื่นของครูนี่ได้ด้วยนะคะทั้ง YouTube นะคะ TikTok ครูนี่ทีวีแล้วก็ ไอ จี นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์และชอบคลิปนี้นะคะช่วยแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูนี่ในทุกช่องทางนะคะขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และนำมันไปใช้นะคะสวัสดีค่ะ